Alright, alright, alright.
เครื่องสี่สูบครับ
คากไม่ด้วยนี่เป็นคากไม่ด้วยนี่ บ่เปลี่ยนคากไม่เลยนี่คากไม่เลย
ISUSU นี่ครับ
เกียร์เลย
สี่สูบโอ้ทิ้งมีเขาแรงเลย อันนี้ อีซูรุ่นเก่าบ่เหรอ มันใช้ได้ป่ะนี่ โอ้มีไดสตาร์ทพร้อม
ลองตาเบิ้งเมื่อติดอยู่ด้วยเหรอแต่ว่ามันจะนานแบบมันป้าใส่รถตุ๊ก
เอาไว้ใช้รถตุกเนี่ย โพดขายป่ะ
ติด ชาร์จรถอีตุ๊กติดเหรอวะ
ขายครับขาย
ขายเท่าไรเนี่ย เนี่ย
เครื่องอะไรนะกรอบ
นี่ครับขายนะครับเครื่องนี้ สี่สูบอีซูซูบ่ มีไดสตาร์ทเลย ยังอยู่ครับพัดลมแตก เครื่องติดนะครับเครื่องนี้ติดครับ เครื่องดีขายครับเครื่องนี้ขาย เอาไปใส่อีแตนได้ครับสบายสบายลากได้สบายนะครับเครื่องนี้ ครับสวยครับเครื่องแน่นครับไม่มีเยิ้มเลยครับนี่เครื่องดีมาก ครับ ใช้ได้ครับเครื่องนี้ใช้ได้ สอบถามเข้ามาได้นะครับนี่ โอ้เครื่องแน่น เครื่องไม่มีเยิ้มเลยครับดีมาก เครื่องดีจริงๆครับ ครับสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับเครื่องนี้ไว้ใช้แต่นนะครับ สวยมากครับ